แล้วแข็งแรง
เราคุยกับแฟนคลับข้างหลังนิดนึงนะใช่ไหมตอนก่อน
แค่ชื่อไงแค่ชื่อ
แค่ชื่ออย่างเดียวใช่ไหม
อ่าทุกทุกคนทุกคนถอยหน่อยกล้องเก็บไม่หมด
นะใช้โกโก้ทั้งหมด
เข้าเข้ามาเดี๋ยวเนี่ยบีบเข้ามาหน่อยเออโอเคไหมตอนนี้โอเคแล้วนะ
ยังไงอย่างนี้ใช่ป่ะ
นี่ไม่อยากนะ
อ๋อต้องให้ให้ไลท์ตามเปล่าตอนที่เราเล่นตอนที่เขาโดด
ใต้กล้องเคเลยที่แข่งขึ้นมาขึ้นมา ใต้กล้องเคเลยให้เขา
ไม่ผมเบอร์ ไม่มีเบอร์ เบอร์หนึ่ง
เมื่อกี้ตรงนะ ได้ได้แค่นี้
เขาสุดแล้ว
ครับผม
ไม่เป็นไรนะน้องเมย์อยู่น้องเมย์ ใจเขาหน่อย
ที่รถเบา
ไม่เปล่า
ไม่อะไรอะไร
แต่พีซีไหมเลย
ไปยังไม่เดียวดายแล้วนะ ไม่เอาดิไม่เอาดิ เช็ดอีกเช็ดอีก
เออเช็ด
นี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกที่เขาผูก
พร้อมนะคะ
เดี๋ยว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 มามันเห็นหลายอย่างไงเดี๋ยวค่อยว่ากันมามา เชือกยาวอ่ะ มันมั่นคงไม่ต้องหุบเขาไง
ผู้หญิงก็ความมั่นคง
ห้า สี่ สาม สองคิวพักกิน
ขออธิบายกติกาเกม อ่าช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกนะฮะว่าเราจะมีหนึ่งเกมนะครับมาให้เล่นกันให้แฟนคลับเนี่ยใกล้ชิดกับศิลปินได้มากกว่าเดิ ดิมอ่าตอนนี้เราแบ่งออกเป็นสองข้าง
อ่า ใช่แล้ว
ค่ะ
ข้างหน่อยแน่ครับครับ
แล้วเก้าอี้ไว้
อยู่ด้วยกันรักกันหน่อย
สองคนสองคนสองคน
อ่านี่ประกอบไปด้วยน้องเมย์ เอ เอฟ สิบเอ็ดและ
ครับ
อ่า
น้องเนส เอ เอฟ
เก้า
เก้า ถูกต้อง ต้องมีค่ะปฏิสัมพันธ์นิดนึงยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ
เรายังมีอีกสองสมาชิกนะคะเป็นตัวแทนจากแฟนคลับเยอะมาข้างหน้าหน่อยค่ะ
ครับผม
ปรบมือหน่อย พี่ปอ
ชื่อบอมครับ
น้องปอมั่นใจขนาดไหน เยอะ กติกาไม่รู้นะแต่มั่นใจแล้ว
ผมอยากกินขำมากเลยนะครับ
แล้วของคุณล่ะของคุณล่ะ
ข้างผมครับนี่เลยประกอบด้วยชายหนุ่มกำยำล่ำบึกบึก น้องไปครับผมและแน่นอนหญิงสาวผู้สะโอดสะองคนนี้
ค่ะ
กับน้องไอซ์นะครับผม แล้วก็รวมถึงสมาชิกสองคนขอเชิญด้านหน้าด้วย แนะนำตัวหน่อยครับ
นุ้ยค่ะ
ครับผม
ออนค่ะ
อ่า
แพ้แน่ของเรามีชายสองหญิงสองอันนู้นชายคนเดียวอ่ะ
โด ของผมบอกเลยเนี่ยแทบจะเหมือนชายสี่แล้ว ออกจากรายการไปขายมีเกี๊ยวแล้ว
กติกาคืออะไรคะพี่ท็อป
กติกาง่ายมากเลยครับเราตั้งชื่อเกมนี้เอาไว้นะครับเกมของเราคือ เอ เอฟ Action for Fun
อืม
เราจะแข่งกันให้ถ่ายรูปแต่ว่าการถ่ายรูปของเราจะไม่ได้ถ่ายรูปธรรมดาเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสาม stage ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
stage แรกนี่เราจะมี blocking ตรงนี้ให้อยู่เห็นไหม
นี่อยู่ในแดงเหรอ
แล้วให้ทั้งสองทีมเนี่ยแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันในการถ่ายรูปเพราะว่ากล้องของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า
ครับ ยืนก่อนท็อปกระโดดก่อน
อะ
กระโดดก่อนไม่ได้อยู่ในกรอบ
เออ
อ่า เอาใหม่นะ
อะไรครับ
เอาใหม่กติกานะครับ
กติกาครับ
อ่ากติกาครับ ก็ก๊อฟยืนใกล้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 กลุ่มตรงกลางหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวหลุดเออโอ้ยโทษค่ะ
ต่ออันที่สอง
กรอบมันอันที่สอง
ต่อวันที่สอง
ต่อนะ
อ๋อ
มาเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
อ่าไม่เป็นไร
ได้ไหมครับ
อ่ะมา
กับทีมตัวเองยังห่วง
นับมานับมาเข้าที่ท็อปกติกา
แก่แล้วมานะ
กล้องนี้ท็อป
หนึ่งจะมาทำไมไม่หยุด
นับมา ห้าสี่สามสองคิวครับ
เกมของเรานะครับ เอ เอฟ Action for Fun นะครับกติกาของเราง่ายมากเลย กติกาคือเราจะมีกล้องให้อยู่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยทำหน้ายังไงก็ได้ให้เอาหน้าของตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในกรอบรูปที่เรากดชัตเตอร์ ที่สำคัญคือเราต้องเห็นฟันของเราในนั้นด้วย คือถ้าเกิดว่าอยู่ในชัตเตอร์แล้ว
ได้เปรียบ ได้เปรียบ อย่ามาอย่ามาทีมนู้นก็ได้เปรียบนะคะดู
สามมิติ
นี่อะไรอ่ะแยกกันไม่ทันไรก็เรียกร้องจะหาข้อได้เปรียบกลับกลับไปคืนไป
อ้าว เป็นเรื่องธรรมดาอ่ะเราจะประจำที่ในตำแหน่งของเกมแรกของเรากันก่อนเลยนะคะ
เออ
โดยกล้องของเราจะอยู่ทางด้านโน้น
นี่
เราจะไม่บอกนะว่าจังหวะของการจับภาพอยู่ที่ตรงไหนนะคะ
ครับ
แล้วเราไปดูเอง
เดี๋ยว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 ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มใจเย็นๆยังไม่เริ่ม
ตายแล้ว แต่เราถ้าพร้อมถ้าพร้อมแล้วเรานับหนึ่งสองสามแต่เราไม่บอกนะว่าจะจับตอนไหนอ่า
เออเราไม่บอกนะมีคนดูที่บ้านด้วยนะที่จะรู้นะ
อ่ะ หนึ่งสองสาม ทีมงานกำลังเลือกภาพอยู่นะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกัน กลับไปตามตำแหน่งกลับไปตามตำแหน่ง ไข่ไฟเดียวเหรอ
เดี๋ยวข้อข้อต่อจอยเป็นไงบ้างคือศิลปินเราไม่ห่วงหรอกแต่พี่ๆข้างหลังเป็นไงบ้าง โอ
แตกไปแล้วเหร้อ โอเค น้องบอมน้องบอมโอเคไหมคะ
เดี๋ยว
โอเคครับ
เออดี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 
เล่นได้เห็นว่าไม่เข้าเฟรมนะ
เอออ่ะ
เราไปดู
ก็ ครับ
ภาพกันเลยดีกว่า ดูสิว่า
ต้องน่าเกลียดมากแน่ๆ
มาแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่คอ
แป๊บขอถามก่อนแป๊บหนึ่ง
ไปไม่ได้ไปไม่เห็นฟัน
ข้าง คนข้างหน้า
ถ้าตามเกาหลีไม่ได้ถ้าตามเกาหลีไม่ได้แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนข้างหน้าที่ที่ชื่อไบร์ทเนี่ยนะครับที่เขาโผล่หน้ามานิดนึงเนี่ยครับแฟนคลับให้ไหม
เอาจริงตอนแรกอะถ้าเป็นคนอื่นเราก็ว่าจะไม่ให้นะ แต่มันมีเศษสามส่วนสี่
ครึ่งฟันครึ่งฟัน
ครึ่งพัน
เอางี้เอางี้เราตัดสินตามเหมือนกติกาฟุตบอลแล้วกันถ้าเกิดว่าออกมาเกินครึ่งก็ถือว่าออกแล้ว
อ๋อ
โอเคไหมอันนี้ของน้องไบร์ทเราให้แล้วกันนะ เออ
โอ้แต่ของเราแบบ เต็มเต็ม ของเราชนะแบบใสๆเลยนะ
เออเอาไม่เป็นไร
นี่ไบโชว์ที่เขาเกิดมาฟันเยอะไง อ่ะ
ผมสายสองซี่เหมือนกันแหละ
อะไรนะ
เขาเถียงกันจะเฮ้ยเขาเถียงกันจะเฮ้ยโอ้
แก้มันใหญ่
เพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้ เสมอกันอยู่ที่หนึ่งคะแนนต่อหนึ่งคะแนนค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เราได้เป็นมุมมุมสูงแล้ว bird eye view
ค่ะ
ต่อไปเรามามุมเรียดบ้างดีกว่า
อ่า เป็นอะไรคะ เดี๋ยวก่อน
แหกแหกแหวกให้ดูกล้องอยู่ตรงนี้ กล้องอยู่ตรงนี้
ข้างหน้าข้างหน้า
นะ ทุกคนประจำที่
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 
ทุกคนประจำที่ไว้
ต้องดูกันเยี่ยมลงหรือลือมากนะครับ
ประจำที่ไว้ กติกาเหมือนเดิม เราจะต้องทุกคนนะคะจะต้องอยู่ในกรอบที่เรากำหนดไว้
อยู่ในกรอบนี้ครับอยู่ในกรอบนี้
เพราะว่า เราจะทำการ ที่บอกว่าขาอยู่ในกรอบหรือเปล่าและหน้าคุณเนี่ยอยู่ในกรอบหรือไม่
นี่อย่าขี้โกง
พร้อมไหมคะ พร้อมขานะคะ
ต้องอยู่ในกรอบนะ ต้องอยู่ในกรอบนะ
เอายัง
โอเค
หนึ่งสองสาม
เอาเลย
โอเคบอก ตอนนี้ยัง ไม่หายใจไม่ออกแล้ว
โอ้
แค่พร้อมแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวก่อน
โอเคไหม ลุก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 เอออ่ะ
น้องเนสกลับมาลูกน้องเนสอ่ากลับมา
เมื่อกี้นี้ดีน้องไบร์ทขา ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องถ่ายรูปแล้ว ขากู
น้องเนสไม่เท่าไหร่ประเด็นคือน้องไออยู่ไง
คือไอ้ก็
ออกซิเจนเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องการมาก
ไอ้ก็ไม่ได้ห่วงว่าฟันเราจะออกมาหรือไม่ห่วงว่าออกซิเจนเข้ามาถึงเราหรือเปล่านะครับอ่ะมาดูรูปกันดีกว่าว่าแต่ละทีมจะได้กี่คะแนนครับไหนขอดูหน่อยมา
อ่ะ ค่ะ
คะแนน เดี๋ยวผมขอตัดคะแนนไอซ์ไปก่อนเลยนะตอนแรกไม่ได้แน่นอน
ไม่ใจร้ายค่ะขนาดนี้
ใครเอามือปิดปากครับ มือใครครับ มือเนสใช่ไหมครับ ในฐานะที่เนสเป็นฆาตกรเนสได้หนึ่งคะแนนนะครับ
พี่ปอด้วยค่ะทีมเนส
พี่ปออยู่ไหนพี่ปออยู่ไหน
แต่ว่าเสมอนะเพราะว่าเราเห็นฟันพี่ออนข้างหลังด้วย
อ้าวพี่ออนข้างหลังก็มีทีมเราก็มีสองคนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่างั้นรูปนี้เสมอกันไปสองต่อสองคะแนน
อ่ะ
แม่
เคสละค่ะ
อ่ะผ่านไปสองเกมต้องบอกว่าสูสีมากนะครับ
พี่ปอทับหลาน
สูสี
อ๋อสูสีคะแนนมาเท่ากันเป๊ะเลยอ่ะ
พี่ปอทับ
ใช่เกมสุดท้ายเป็นเกมตัดสินอ่าอยากรู้หน่อยว่าแต่ละทีมทีมเราเราโหดูแล้วเนี่ยพี่ปอท่าทางจะเป็นผู้นำ
ค่ะ
เกมต่อไปพี่คิดว่าเราจะใช้เทคนิคอะไรดีคะ
อันนี้เกมอะไรคะ
ไม่บอกว่าจะใช้เทคนิคอะไร
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่เราเปลี่ยนนิดนึง
เดิมค่ะ เหมือนเดิม
อันใช่เรามีแผนการเยอะอืม
แผน B นะแผน
ครับ
โอเค นี่บอกแผน B
คือ เมย์เหมือนโค้ชซิโก้อะ
อ่า
แต่เมย์ทำไม่ได้เลยสักแต้มเลย ยืนอย่างเดียว ยืนอย่างเดียวแต้มเลยนะ เอออ่ะทางฝั่งเรามีอะไรอยากจะรับเขาไหมเรามั่นใจขนาดไหน
คอเคสอยู่เลย
เราเราก็ เอ่อทำทุกอย่างครับผมเพื่อที่จะได้คะแนนฮะแม้แม้จะ
ครับ
อันเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้ซูมกล้องไปทางสูงก็ได้
ต้อง
เรามีพี่นุ้ยอยู่
อ่า
เขาอาจจะแบบว่าลดระดับกล้องลงมา
ดีมากพี่นุ้ย ถือว่าเป็นคำชมเนาะพี่
อ่า
เป็นตัวเล็กไงตัวเล็ก
นุ้ยนะ
ใช่เราเรามีหลาย
อ่านะคะ
layer
เอาล่ะเกมสุดท้ายเรา production ยิ่งใหญ่หน่อยขออุปกรณ์จากทีมงานหน่อยครับผม
เออมีอุปกรณ์ด้วยคราวนี้
อืม production พันล้าน The Lord of the Ring ยังชิดซ้าย
อ่ะ
นี่ก็
ทุกคนคะเหยียบลงข้างหลังหน่อยค่ะทุกคนเหยียบลงข้างหลังหน่อยค่ะ
เป็น เก้าอี้จากโรงอาหารนั่นเอง
เสี่ยงชีวิตมากเลยนะคะ
เอาล่ะ
โอเค
เห็นเก้าอี้ตรงนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยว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 ขอทีมงานเราจัดก่อนแป๊บหนึ่ง เออ เออเออเออ
อ่า
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ นี่คืออะไรคะเราจะนั่งกินข้าวโรงอาหารกัน กติกาคือ
กติกาคือ ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ค่ะกติกาคือ
อันนี้คือระยะมีเดียมบ้างเมื่อกี้เราสูงต่ำไปแล้วเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยอยู่บนนี้
ตัดจอดทัดให้เขาดูได้ปะล่ะ
เฮ้ย ไม่หักหรอกแข็งแรงอยู่บนนี้แล้วเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าอยู่ในเฟรมแล้วก็เห็นฟันเราก็จะนับคะแนนไปแต่คนที่ได้คะแนนต้องยืนอยู่บนเก้าอี้นะครับ
ค่ะ
ทุกคนลงจากเก้าอี้ก่อนนะครับทุกคนลงจากเก้าอี้ก่อนครับ
ก็มีกล้องเดียวเหรอคะ
กล้องตัวตัวนี้นะ
โอเค
กล้องตัวนี้นะ อ่า โอเคครับเดี๋ยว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 ทุกคนขอแยกสองข้างข้างละทีมเลยแล้วกันเพื่อความยุติธรรมดีไหมอ่า
อ่า แล้วแยกฝั่งนี้
อะไรอ่ะ
ให้ให้พี่นุ้ยอยู่หน้าสิไบร์ท เขามีการวางแผนกันนะเราจะวางแผนกัน
อะไรอ่ะเล่นแบบโอ้ยเล่นแบบ
เอาเอาละเอาละเอาละ
เราไม่เอาเราไม่เอาตัวสูงไว้หน้าเราจะได้บังทุกคน
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
เนทลูกมันมันเสร็จแล้ว มันเสร็จแล้ว พี่คะ
พี่เหมือนดูละครเนี่ย พี่เหมือนดูละครจริงๆ
อ่ะเรากลับไปดูรูปกันดีกว่ามา
อ่ะขอจัดพื้นที่กลับมาที่เดิมมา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 
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอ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 ไปอยู่ฝั่งนู้นเราแยกคนละทีมงานมาเอออ่ะฝั่งนี้กลับมา
เนี่ยในทางนี้ อ่ะน้องบอมน้องบอมมา
อ่ะขอออกมาอยู่ข้างหน้าเก้าอี้หน่อยนะฮะเห็นไหมโอเค ตอนนี้
ไปดูรูปกัน
ทุกคนเข้าประจำที่แล้วดูรูปครับ อะไร ไม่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  โอเคทุกคนหยุด ทุกคนหยุดตอนนี้ทีมงานของเราได้ประมวลผลและตัดสินออกมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะคะ
ทีมนี้ของน้องไบร์ทคือผู้ชนะไป
เดี๋ยวนะ โกงตั้งแต่แรก เกสเกสเกสดูเหมือนมีอะไรอยากจะบอกว่า
ครับ
บอกเข้ามาเลย
ไม่คือจริงๆแล้วต้องซูมค่ะ
เฮ้ยไม่เอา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 
ไม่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 เดี๋ยวนะเราแข่งกันเนี่ยเราได้อะไรกันเหรอ เราถึงได้พยายามกันขนาดนี้
พี่ไออ่ะถ้าพี่ไอไม่ผลักนะ
ไม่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 มีข้ออ้างครับ ผู้แพ้คือผู้แพ้เออโอเคปะ
พูดกับเข้าเฟรมเมื่อกี้
ไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทะเลที่บ้านไหม เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวบาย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 
มันเขาใหญ่มันใหญ่มากกว่าทุกคนเลยเนี่ย เข้าอยู่เข้าอยู่
เราเรายอมให้กับข้อได้เปรียบข้อนี้ของไบร์ทได้ไหมนะโอเคนะ
ไม่บอกว่าแข่งกันเรื่องนี้เนาะ
โอ
เออ
้
โห
ทำไมจะเอาฟันมาใหม่กันบ้าง
เอาเป็นว่าผลสรุปสุดท้ายแล้วนะคะทางฝั่งนู้นเป็นผู้ชนะซึ่งสำหรับกติกาที่เราแข่งกันไปนะเกมนี้ผู้ที่ได้รับเอ่อชนะเนี่ยก็จะได้รับเป็นบัตรคอนเสิร์ตใช่ไหมเออ
ครับ เออ
บัตรคอนเสิร์ตให้กับสองท่านด้วยกัน
ซึ่งแน่นอนว่า
คนละใบ
ครับเราจะมอบให้กับไบร์ทแล้วก็ไอนะครับสำหรับ
คือไปนั่งดู
อีกปะ
ไม่เป็นไรเองน้อยน้อย
แรงมากเลยอ่ะ อ่ะแต่ว่า
ให้แฟนคลับไปนะ
อ่านะคะ
เออ แล้วก็สำหรับใครที่พลาดไปเดี๋ยวรอติดตามในแฟนเพจของรายการเรานะครับเดี๋ยวมีแจกกันอีกนะ
ใช่แล้วนะคะ
ทีมนู้นไม่น้อยใจนะ
ไม่น้อยใจแต่หน้าแค้น
เห็น โมโหไม่ได้ร้อยใจโมโหเลย
เฮ้ย อ๋อไม่
เดี๋ยวฝากฝากดูแลให้พี่หน่อยกันนะ
อ่ะแต่ว่ายังไงวันนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวศิลปิน เอ เอฟ เนี่ยเขาจะมา cover อีกหนึ่งเพลงจากน้องต้นเป็นเพลงชื่อว่าไม่รู้สึกแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นสี่คนนี้จะเป็นยังไงเพราะขนาดไหนอ่ะพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
อ่า อืม
รูปแรกอะ
ช่าง
นี่
พี่บอมมัน
นี่นายค่ะนี่ก็แฟนคลับไว้ในการ
ต่อไปนะเปิดรายการนะคะหมวด